นักเรียนทำความเคารพ
มาแล้ว ลองอ่านให้ครูไมค์ฟังหน่อยว่ามันมีคำว่าอะไรบ้าง
เด็กไทยไปเรียนเขียนอ่านสารฝัน
สารฝันใช่ไหมคะอ่ะทีนี้เราดูสังเกตว่าคำที่มันสีเหมือนกันครูไมค์จะมีคำคำที่สีเหมือนกันใช่ไหมเช่นไทยกับไฟ เรียนกับเขียนอ่านกับสารแบบนี้พวกเราสังเกตดูซิว่าอะไรมันเหมือนกัน ก่อนที่เราจะไปเรียนคำคล้องจองนะคะครูมีเพลงให้ฟังหนึ่งเพลงเป็นเพลงคำคล้องจองให้พวกเราตั้งใจฟังดีๆว่าในเพลงเนี่ยเขาบอกอะไรบ้างเป็นลักษณะของคำคล้องจองยังไงบ้าง ได้ มันมีเนื้อเพลงเราก็อ่านตามได้ คำที่มีสระเดียวกัน สะกดเหมือนกันคำนั้นคล้องจองใช่ไหมคะนั่นก็แปลว่าคำคล้องจองเนี่ยจะต้องมีสระเหมือนกันแล้วก็ตัวสะกดเหมือนกัน ลำไยนักเรียนคิดว่าลำไยคู่กับคำว่าอะไรคล้องกับคำว่าอะไร
ไม้ไผ่
เอาตอบดังๆลำไยคล้องกับอะไรคะ
ไม้ไผ่
อ่า ต้องต่อไป ครูจะพาทำกิจกรรมคำคล้องจองลองเสียงดูนะคะถ้าครูหมุนหยุดที่คำไหนใครตอบได้ก็ให้ยกมือขึ้นตอบเลย เอาได้สอง
อะไรอ่ะ
ครอบครัวสระอัว
วัวผี
อ่าได้กลัวผีวัวนมได้ครอบครัวกลัวผี วัวนม
ครอบครัว
อ่ะทีนี้ครอบครัวพวกเรารู้รู้หรือเปล่าว่าครอบครัวภาษาอังกฤษพูดว่าอะไร
ครอบครัว
Family Family แปลว่า
Family
Family แปลว่า ครอบครัว เดี๋ยวนักเรียนลองอ่าน คำที่อยู่บนจอข้อความที่อยู่บนจอพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ยาเสพติดเป็นภัยต่อชีวิตเป็นพิษต่อสังคม
อ้าวยาเสพติดเป็นภัยต่อชีวิตเป็นพิษต่อสังคมเคยได้ยินไหมคุ้นๆไหม
ผมเคยได้ยิน
อ้าวเคยได้ยินใช่ไหมคะนักเรียนรู้ไหมว่ามันคืออะไร คำอะไร
มา
มันคือคำอะไรเนี่ยที่ครูยกตัวอย่างให้
มา มา
คำอะไรคะ
มา ของข้าวขวัญครับ
อ่าคำขวัญนะคะน้องเซฟตอบถูกต้องคำขวัญ อ่าต่อไปเป็นเรื่องเราเรียนรู้คำขวัญมาตั้งหลายอันแล้วตัวอย่างคำขวัญทวนก็คือคำขวัญเป็นคำที่จะมีคำสัมผัสคล้องจองสั้นๆไม่ใช่สำนวนสุภาษิตแล้วก็ไม่ใช่บทร้อยกรองเดี๋ยวครูจะพาทำกิจกรรม คำขวัญมหาสนุกโดยครูจะมีข้อความขึ้นมาให้ให้พวกเราตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ พร้อมนะคะเดี๋ยวทวนอีกรอบถ้าใช่ให้
ยกมือ
ยกมือถ้าไม่ใช่ให้
ให้กอด
โอเค เริ่มนะ หลังจากที่เราเล่นเกมกันไปแล้วเรียนเรื่องคำขวัญไปแล้วครูจะให้พวกเราลองตอบ คำขวัญครูครูมีกำหนดคำมาให้ว่า ประหยัดน้ำประหยัดไฟ พวกเราลองช่วยกันคิดดูซิว่าพวกเราจะแต่งว่าอะไรช่วยกันเป็นทีม
ประหยัดน้ำประหยัดไฟ ช่วยชาติไทยให้รุ่งเรือง
อ้าวทีมไข่มุกตอบว่าประหยัดน้ำประหยัดไฟช่วยชาติไทยให้รุ่งเรือง อ้าวนี่นี่ค่ะ ได้ไหมผู้ชายได้ไหม
ประหยัดน้ำประหยัดไฟเอาไว้ใช้ในอนาคต
อ้าวน้องนิวตอบว่าประหยัดน้ำประหยัดไฟเอาไว้ใช้ในอนาคตแบบนี้ก็ได้ได้สองคำขวัญแล้วมีใครคิดได้อีกไหมคะ นะคะเดี๋ยวครูจะ อ่าน คำขวัญนี้ให้ฟังว่านักเรียนเนี่ยจะคุ้นๆไหมเดี๋ยวให้ครูอ่านให้ฟังก่อนนะสิบเอ็ดประตูเมืองงามอ่านตามเลยค่ะสิบเอ็ดประตูเมืองงาม
สิบเอ็ดประตูเมืองงาม
มีใครคุ้นๆไหมคำขวัญนี้
ผู้ขาย
อะไรนะคะอ่ะเดี๋ยวไข่มุกจะถามว่าอะไรนะคะ
ผู้ขายใช่คำขวัญของร้อยเอ็ดไหมคะ
อ้าวใช่คำขวัญของร้อยเอ็ดไหมพวกเราคิดว่าใช่ไหม
ไม่ใช่แล้ว
ใช่นะคะอ่ะคำขวัญนี้เป็นคำขวัญของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ อ่ะทีนี้เราลองดูว่า แต่ละอย่างเนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรอันนี้คือผ้าไหมสาเกตอ่านพร้อมกัน
ผ้าไหมสาเกต
ผ้าไหมสาเกต เอาใหม่หนึ่งสองสามผ้าไหมสาเกต ภาษาอังกฤษก็คือสาเกตซิล อ่ะพูดพร้อมกันสาเกตซิล อ่าแปลว่าผ้าไหมสาเกตนะคะ อยากรู้คุณค่าน้ำมีวันหมดใช้ทุกหยดตอนนี้มันเรียงไม่ถูกเรียงใหม่ให้ครูได้ไหม เอาอันที่สองเอาไว้ตรงไหน เอาไว้ที่หนึ่งเหรอใช่ไหม ไปไหนอีกเอาไหนมาอีก อ่าถูกต้องนะคะต่อไป หลังจากที่เราเล่นเกมไปแล้วนะคะเราก็จะลองมาแต่งคำขวัญกันเองซิว่าพวกเราจะแต่งได้ไหมครูมีหัวข้อมาให้ว่าความสะอาดในโรงเรียน มีใครคิดได้ไหม
ได้ค่ะ
อ้าว
ทิ้งขยะให้เป็นที่เป็น
ทิ้งขยะให้เป็นที่ ทิ้งขยะให้เป็นที่ ได้ไหมน้องนิวได้ไหม
โรงเรียนนี้จะสะอาด
โรงเรียนนี้จะสะอาด อ้าวได้เป็นคำขวัญพอดีเลยโรงเรียนนี้จะสะอาด
ทิ้งขยะให้เป็นที่ โรงเรียนนี้จะสะอาด
มีใครคิดได้อีกไหมเอาอีกสักหนึ่งคำขวัญ
โรงเรียนดี
อ้าวหนูนาบอกว่าโรงเรียนดีสั้นๆ
โรงเรียนดี ไม่มีขยะ เด็กๆสดใส
อ้าวแสดงว่าพวกเราเริ่มแต่งคำขวัญกันได้แล้วนะคะ
เรียนความเคารพสวัสดี
ค่ะเมื่อวานนี้ครูให้การบ้านไปว่าให้ไปถามผู้ปกครองใช่ไหมคะ หรือว่าถามคนในชุมชนว่า บ้านของกุ้งเนี่ยมีอะไรเด่น หรือว่าบ้านที่พวกเราอยู่เนี่ยมีอะไรเป็นลักษณะเด่น มีใครไปถามมาบ้าง
ไม่ค่ะ
เนเน่ใช่ไหมมีอะไรเด่นบ้างที่บ้านของกุ้ง
มีพิพิธภัณฑ์
อ้าวฟังคนที่ไม่ได้ถามฟังด้วย
มีพิพิธภัณฑ์แล้วก็มีเรือเก่าแล้วก็